ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้เป็นประเด็นคำถามและคำตอบนะครับคำถามของพี่น้องเกษตรกรก็คือถามว่าหมอทุเรียน ที่สวนเนี่ย จะต้องดึงใบอ่อนไหมผมก็ถามว่าทำไมถึงจำเป็นต้องดึงก็บอกว่าไปฟังตรงนู้นมาฟังตรงนี้มาคนนู้นก็บอกว่าต้องดึงใบอ่อนผมก็ตอบว่ามันก็มีทั้งความจำเป็นและไม่มีความจำเป็นอยู่ที่เหตุผล ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรามาฟังคำตอบกันในเช้าวันนี้ครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของแผนการบริหารจัดการเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือเป้าหมายสำคัญ เป้าหมายสำคัญนั้นก็คือเรื่องของผลผลิต ที่จะเข้าสู่ตลาด ในการที่เราจะมีผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดนั้นมันก็จะต้องมาจาก คุณภาพของใบ ในคุณภาพของใบก็ได้อธิบายมาแล้วว่าเราก็จะต้องมีปริมาณมีใบที่มีคุณภาพเป็นระยะเวลาที่มีใบแก่ ใบแก่นั้นจะต้องสะสมความสมบูรณ์ยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าณเวลานี้เดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมในกลุ่มผู้ทำทุเรียนนอกฤดูเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องไปชักนำทุเรียนให้แตกใบอ่อนในเดือนกรกฎาคม แล้วก็มาได้ใบอ่อนที่เดือนกรกฎาคมหรือเดือนสิงหาณเวลานี้ก็คือเดือนสิงหาคม เสร็จแล้วก็จะต้องเป็นระยะเวลาแห่งการทำสารก็คือการให้สารหรือฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซน อันนี้ก็คือ กรณีกลุ่มผู้ทำสารย่อมมีเหตุผลและมีความจำเป็นเพื่อที่จะให้ใบชุดนี้เป็นใบชุดใหญ่ที่จะไปได้ ในส่วนของมีระยะเวลาในการสะสมความสมบูรณ์ในเดือนกันยาเดือนตุลาคมแล้วก็ไปออกดอกในตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนต้น ดังนั้นถ้าเป็นกลุ่มผู้ทำทุเรียนนอกฤดูหรือกลุ่มผู้ทำสารก็ย่อมมีเหตุผลและมีความจำเป็น ที่จะต้องดำเนินการ ขั้นตอนในการดำเนินการก็คือการเพิ่มปริมาณใบอ่อน การกระตุ้นหรือการชักนำใบอ่อนในขั้นตอนที่หนึ่ง การทำให้ใบสมบูรณ์และเป็นพื้นที่รับสารในขั้นตอนที่สอง หลังจากนั้นก็เป็นการบำรุงใบสะสมความสมบูรณ์ในขั้นตอนที่สาม นี่คือเหตุผลของทุเรียนในกลุ่มผู้ที่ทำทุเรียนนอกฤดู ในขณะเดียวกันถ้ากรณีที่เป็นคำถามเช่นเดียวกันครับ อย่างกรณีของการใช้ปัจจัยในการกระตุ้นใบอ่อนชักนำให้แตกใบอ่อน เป็นกลุ่มแบบธรรมชาติ ถามว่าจำเป็นหรือไม่ ก็ต้องตอบว่าจำเป็น แต่มิใช่ในความหมายว่าเราจะไปบังคับทุเรียนได้ว่าทุเรียนเนี่ยจะต้องแตกใบอ่อนตามชนิดของปัจจัยที่เราให้ ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ว่ากลุ่มที่ดึงไม่ได้ก็ดึงไม่ได้ครับ ไม่ได้ผลคือได้ทำได้ลงทุนแต่ไม่ได้ผล คำว่าไม่ได้ผลนั้นหมายถึงว่าอัตราการแตกใบอ่อนอาจจะแตกครับ แต่แตกน้อยไม่แตกมาก ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะไม่คุ้มกับการลงทุน แต่บางสวนก็สามารถที่จะดำเนินการแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่สองเนี่ย เราก็จะต้องให้พี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ที่คิดตัดสินใจเอง เราต้องเข้าใจในเรื่องหนึ่งนะครับว่าพืชหรือทุเรียนเนี่ย ถ้าหากว่าเขามีการแตกใบอ่อนมาแล้วในใบรุ่นที่หนึ่ง อย่างเช่นในช่วงหลังการเก็บเกี่ยว ใบอ่อนชุดที่หนึ่งเราก็จะเห็นว่ามีความสมบูรณ์ต่ำ คุณภาพใบต่ำลง แต่พอมาถึงณใบชุดที่สอง ที่เรากำลังจะเห็นจากนี้ไป จะเป็นใบชุดใหญ่ ความเป็นธรรมชาติที่ยังได้อธิบายมาเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา ก็คือทุเรียน จะเป็นยอดแดง คำว่ายอดแดงเนี่ยแสดงถึงปริมาณใบอ่อนที่แตกชุดใหญ่ เป็นปริมาณใบอ่อนที่ค่อนข้างจะมาก ดังนั้นในส่วนของตรงนี้แหละครับ จึงเป็นเทคนิคที่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนเนี่ย ก็จะเป็นคำตอบในตัวท่านเองว่า ถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะไปกระตุ้นหรือเพิ่มปริมาณใบอ่อน อย่าไปเรียกว่าชักนำหรือบังคับให้แตกใบอ่อนเลย เป็นการทำให้ทุเรียนนั้นมีการแตกใบอ่อนในเพิ่มปริมาณให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้จึงมีความจำเป็นถ้าเราต้องการที่จะไปเพิ่มปริมาณใบอ่อนโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยยูเรียหรือไนโตรเจนที่มีปริมาณสูง มีสารสกัดจากสาหร่าย มีธาตุสังกะสี เพราะในสารสกัดจากสาหร่ายก็จะมีฮอร์โมน ในกลุ่มของออกซินจิบเบอเรลลินไซโตไคนิน ใน ธาตุสังกะสีก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปเพิ่มเติมทำให้เกิดฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid สูงขึ้นเพิ่มในส่วนของประสิทธิภาพของแสง อ้าวแล้วเราจะใช้ต่างกันตรงไหนในเมื่อก็ใช้ พี่รัศกรครับถ้าในกรณีที่ อายุของใบทุเรียนที่เคยแตกใบอ่อนมาแล้วแล้วยังอยู่ในสภาวะที่ยังไม่พร้อมถึงท่านจะดึง ดึงใบอ่อนจำได้นะครับสรรพสิ่งทั้งหลายเมื่อมีคุณอนันต์ก็มีโทษมหันต์ถ้าทุเรียนของต้นในสวนของเรายังไม่พร้อมหากเราไปดึงหนักๆสิ่งที่เราได้ก็คืออาจจะเป็นใบอ่อนที่เคลื่อนตัวออกมาแต่ เกิดการถ่ายใบเก่าอย่างรุนแรงนั่นหมายความว่าสภาพต้นเขาไม่พร้อม แต่ณเวลานี้เราจะเห็นภาพบางอย่างว่าคุณภาพใบเก่าเราก็พอประมาณ ก็ดูดีขึ้นสดใสขึ้นและขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเพื่อของเพื่อนชาวสวนหรือในสวนของเรามีการแตกใบอ่อน ประเด็นตรงนี้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการที่เราจะกระตุ้นเราจะเพิ่มปริมาณใบเราจะเพิ่มคุณภาพของใบการดึงใบอ่อนนั้นขณะนี้เนี่ยถ้าเราเห็นยอดแดงแล้ว ถือว่าเป็นการสนับสนุนหรือส่งเสริมการเจริญเติบโตโดยกระบวนการทางธรรมชาติ คำตอบก็คือท่านใช้ได้อย่างแน่นอนแล้วก็ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกัน ในการใช้ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกครับว่าสูตรสำเร็จเนี่ยมันมีไหม เราใช้แค่นี้พอหรือไม่ จากประสบการณ์จากการรวบรวมของพี่น้องเกษตรกรนะครับเราต้องเข้าใจว่า ถ้าในกรณีที่เราจะเลือกใช้ เราอาจจะเป็นแบบเทคนิค ท่านที่มีศักยภาพมีความพร้อมของแรงงานท่านอาจจะเลือกใช้ได้อย่างทางดิน ทางดินเราก็หว่านยูเรียหรือเราอาจจะใช้ยูเรียไปบวกกับอาหารเสริมทาง ที เค พัท ที เค ซอยหนึ่งเซอร์คอน ลาดทางดิน ท่านที่มีปุ๋ยเม็ดเราก็อาจจะหว่านปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ดนั้นอาจจะเป็นสูตรเสมอบวกกับยูเรียคือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เช่น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ บวกกับ สิบหก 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 ยาล่าหรือจะเป็นสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า คนเขียว แล้วก็ราดอาหารเสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม humic acid fulvic acid หรือจะเป็น ที เค ซอยต่างๆอันนั้นก็คือการลงรากฐานทางดินส่วนทางใบนั้นเราก็จะใช้สารสกัดจากสาหร่ายปุ๋ยไนโตรเจนชนิดพ่นยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ธาตุสังกะสี อันนี้เราก็ใช้ได้ ถือว่าเป็นการเพิ่มปริมาณ การเพิ่มปริมาณใบอ่อน ถ้ารากฐานใบของเราคือใบเก่าสดใสขึ้นการแตกใบอ่อนยอดแดง นะครับ ถึงแม้ว่าปริมาณทั้งสวนจะไม่มากแต่เราก็จะต้องดำเนินการเพราะโดยธรรมชาติเขาจะแตกอยู่แล้วเราไปเสริมอย่างนี้ก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเพิ่มปริมาณใบอ่อนได้ แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อหลังจากที่เราดำเนินการแล้ว เราเข้าใจครับนี่คือการกระตุ้นหรือการชักนำหรือการเพิ่มปริมาณ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาบำรุง ก็จะเป็นในเรื่องของปุ๋ยทางใบ อาหารเสริมทางใบ สารบำรุงใบต่างๆ อันนั้นเราก็ตามไปภายหลัง นั่นเป็นแนวทางหนึ่ง อีกแนวทางหนึ่ง อย่างกรณีท่านอาจจะไม่สามารถที่จะไปดำเนินการขั้นตอนในละเอียดได้ เราก็อาจจะปรับเปลี่ยนนะครับ มาเป็นการใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ อาจจะเป็นปุ๋ยทางใบสูตรเสมอ แล้วก็เราก็บวกไนโตรเจนบวกยูเรียเข้าไป สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ชนิดพ่น แล้วก็เพิ่มในส่วนของอาหารเสริม แปด ชนิด เหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมคลอรีน อย่างเช่นพวกไมโครมิก เอส เอส พี คูวาเทนเนอร์ พวกนี้ แต่เราก็ยังใช้ปัจจัยในการเพิ่มปริมาณใบอ่อนเข้าไปเหมือนเดิม เช่นสารสกัดจากสาหร่าย แล้วก็ธาตุสังกะสี มีอะโทนิกเป็นตัวเพิ่ม อย่างนี้เท่ากับว่าเราก็จะเบ็ดเสร็จไปในครั้งเดียวกัน คือทั้งกระตุ้นและทั้งบำรุง ท่านก็จะเห็นภาพแล้วนะครับว่า ในคำตอบตรงนี้ มันจึงไม่ใช่สูตรสำเร็จครับ แต่เป็นการตัดสินใจในกรณีที่ท่านจะต้องเข้าไปบริหารภายในสวน และก็ความเหมาะสมกับแรงงานการจัดการ ประเด็นที่ท่านสามารถจะเป็นผู้ที่กำหนดได้ เพราะฉะนั้นคำตอบท่านก็คงได้รับแล้วนะครับว่าการใช้ปัจจัยไปดึงหรือไปกระตุ้นหรือการชักนำให้ใบอ่อนจำเป็นหรือไม่ ก็ตอบได้ว่าจำเป็นสำหรับกลุ่มผู้ที่ทำสารหรือกลุ่มที่กำหนดแผนการผลิต คือต้องการปริมาณใบอ่อนให้มากต้องการอะไร อันนั้นจำเป็น แต่ถ้าในกรณีที่เป็นกลุ่มธรรมชาติ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปดำเนินการ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มคุณภาพ เราก็สามารถดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหันมาดูในเรื่องของพฤติกรรมหรือเอ่อในส่วนของใบของไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียน เราต้องเข้าใจนะครับ มันมีหลักการที่อยากจะให้เข้าใจก็คือว่าถ้าในสภาพต้นทุเรียนที่อ่อนแอหลังการเก็บเกี่ยว คุณภาพใบที่หนึ่ง เขาจะออกมาที่คุณภาพไม่ดี เสร็จแล้วเขาก็จะใช้ระยะเวลาตรงนี้ไม่เกิน หกสิบ วัน เขาก็จะแตกใบอ่อนในรุ่นที่สอง และใบอ่อนในรุ่นที่สองนั้น ก็จะถือว่าเป็นใบอ่อนที่มีประสิทธิภาพหรือมีคุณภาพใบที่มากขึ้น การแตกใบอ่อนก็จะเป็นชุดใหญ่ขึ้น และก็มีปริมาณมากที่เราเรียกว่าเป็นยอดแดง ซึ่งอาจจะเกิดกับทุเรียนต้นใหญ่ ทุเรียนต้นใหญ่ก็จะมีแค่สองรุ่นใบ ต้นใหญ่เนี่ยคือ สิบแปด ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม ปีประมาณนี้ขึ้นไปนะครับ เขาจะแตกชุดใหญ่เลย ตรงนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ที่ท่านจะต้องรีบไปเพิ่มปริมาณ เราต้องเร่งปริมาณใบอ่อนให้มากขึ้น เพราะว่าเขาแตกโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วเราไปสนับสนุน แล้วเราก็จะได้ใบของทุเรียนชุดใหญ่ที่มีคุณภาพ มีทั้งปริมาณจำนวน แล้วก็พอไปถึงระยะเวลาหนึ่ง เขาจะไม่แตกใบอ่อนจนกระทั่งไปถึงเวลาที่อากาศเอื้ออำนวย เขาก็จะออกดอก พอเขาออกดอกเสร็จแล้วเขาก็จะแตกใบอ่อนใหม่อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็คือพฤติกรรมของทุเรียนที่เป็นต้นใหญ่ซึ่งได้อธิบายมาแล้ว เราก็มาย้ำกันให้เข้าใจ แต่ถ้ากรณีที่เป็นทุเรียนต้นรุ่นต้นสาวต้นขนีขนาดเล็ก เขาจะต้องแตกใบอ่อนสามครั้ง เพียงนั้นในของการสามครั้งนั้นครั้งนี้เดือนเอ่อที่เขาแตกมา เดือนนี้เดือนสิงหา เขาอาจจะไม่แตกครับ ถ้าไม่แตกก็ไม่มีความจำเป็น เขาอาจจะไปแตกในเดือนกันยาก็ได้นะครับ หรืออาจจะแตกในเดือนนี้ก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมได้อธิบายไว้ก็คือ เราไม่ได้บังคับ แต่เราไปสนับสนุนเมื่อไรก็ตามที่เราเห็นทุเรียนมีการขยับของยอด แล้วเราต้องการปริมาณใบอ่อนที่มาก เราก็สามารถเอาปัจจัยไปกระตุ้นได้ ปุ๋ยไนโตรเจนสูง สารจากกากจากสาลาย แล้วก็ธาตุสังกะสี มีสารอะโทนิกอีกเป็นตัวสนับสนุนเพิ่ม อันนี้คือตัวกระตุกหรือตัวกระตุ้น ส่วนการบำรุงก็ยังต้องมีอยู่เหมือนเดิมครับ คือกลุ่มปุ๋ยทางใบ ธาตุอาหารสูตรรวมนะครับ พลังงานอาจจะเป็นน้ำตาลทางด่วน อาจจะเป็น amino acid อยู่ที่ลงทุน แต่หลักๆก็คือมีแค่สองตัวเท่านั้นก็คือปุ่มปุ๋ยทางใบกับอาหารเสริมแปดชนิด นั่นก็คือตัวที่จะไปสนับสนุนให้ใบเดิม เพราะต้องเข้าใจนะครับ พลังงานส่วนใหญ่เนี่ยใบอ่อนที่แตกเปรียบเสมือนกับชีวิตในครอบครัว พ่อแม่มีลูกคนโต ก็คือใบอ่อนที่หนึ่ง ใบอ่อนที่หนึ่งเมื่อเจริญเติบโต ก็จะต้อง ถึงจุดที่จะต้องไปทำมาหากิน และก็เลี้ยงน้อง คนที่สอง ขณะนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงกลุ่มใบอ่อนก็คือ ลูกคนที่สอง ซึ่งพ่อแม่ก็เริ่มเสื่อมสภาพชราไป ลูกคนโตก็มาเลี้ยงน้องคนที่สอง และน้องคนที่สองขณะนี้คือใบชุดเนี้ยก็จะต้องไปเลี้ยงใบชุดที่สามในเดือนสิงหา มันก็เป็นวงจรเป็นวัฏจักร ดังนั้นพลังงานที่มีอยู่เนี่ย จากใบเก่าก็จะต้องส่งมาใบรุ่นใหม่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ปัจจัยที่จะเป็นกลุ่มพลังงานที่จะผ่านกระบวนการ สังเคราะห์แสงตามที่ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลได้ให้ความรู้กับเราก็คือรากดูดซับธาตุอาหารทางดิน ขึ้นมาอันประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุเสริมและก็ผ่านกระบวนการเข้าไปทางท่อน้ำซึ่งอยู่แกนในของต้นขึ้นไปที่ใบใบก็จะเปลี่ยนพลังงานแสงจากแสงแดดเป็นรังสีอัลตราไวโอเลตก็เป็นพลังงานในรูปแป้งน้ำตาล นี่คือกระบวนการของเขาเพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนกระบวนการเสร็จก็จะเก็บสะสมอยู่ในใบแก่พอใบแก่ถูกดึงไปตอนตอนที่ ลูกคนที่หนึ่งใช้ เขาก็จะเสื่อมสภาพเขาก็จะถ่ายใบออกไปเพราะพลังงานถูกดึงไปทั้งหมดถ้ามีความสมบูรณ์มากเขาก็ยังคงเหลืออยู่ถ้าสมบูรณ์น้อยก็ร่วงหมด นี่เป็นคำตอบอีกอันหนึ่งดังนั้นในส่วนของตรงนี้จึงเป็นคำตอบว่า เวลาที่เราไปกระตุกหรือไปกระตุ้นเนี่ย บางครั้งเราจะเจอปัญหาครับการถ่ายใบ การถ่ายใบเป็นคำตอบให้เรารู้แล้วว่าความสมบูรณ์โครงสร้างภายในต้นนั้นดีพอหรือไม่ยิ่งถ่ายใบมากก็ยิ่งไม่พอมากยิ่งถ่ายใบปานกลางก็ถือว่าไม่พอปานกลางแต่ถ้าถ่ายใบน้อย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ผมจึงพยายามที่ให้ท่านเข้าใจว่าปัจจัยที่เราใช้เนี่ยมันมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มชักนำกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มสนับสนุนการสร้างพลังงาน และก็จะเป็นกลุ่มที่สามคือตัวเสริมตัวเสริมก็คือน้ำตาลทางด่วนกรดอะมิโนอะโทนิกอันนี้เป็นตัวเสริมที่เราอาจจะต้องรีบนำมาใช้ในกรณีที่เกิดการผิดปกติ เช่นมีอาการถ่ายใบ การใช้น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตการใช้กรดอะมิโนใช้อะโทนิกเป็นตัวที่จะทำให้พืชรับได้ประโยชน์ทันที เพราะนั้นถ้าไม่มีอาการถ่ายใบเราก็อาจจะไม่มีความจำเป็นแต่ถ้ามีอาการถ่ายใบ เราก็ไปมองว่าเฮ้ยเราใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะต้องเกิดโรคเวลาเราพ่นไปแล้วมันจะทำให้เกิดโรคระบาดรุนแรงคือถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ครับคือกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มพลังงานพืชไม่ต้องสังเคราะห์แสงใช้ประโยชน์ได้เราก็ไม่ได้ใช้ตลอดนะครับเราไม่ได้ใช้ตลอดเราแค่ไปเสริมในภาวะที่พืชขาดแคลนพลังงานพลังงานทางด่วนก็จะเข้าไปเสริม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ใช่สูตรสำเร็จว่าใช้น้ำตาลทางด่วนแล้วจะต้องเป็นโรคนะครับนี่ไม่ใช่ครับผมเรียนอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ว่าเราใช้ในภาวะตรงนี้และประโยชน์ของเขาก็เปรียบเสมือนกับเรากินเครื่องดื่มชูกำลังเท่านั้นเอง ประโยชน์สั้นๆเท่านั้นไม่ใช่ประโยชน์ระยะยาวดังนั้นในกรณีปัจจัยเหล่านี้จึงเข้ามามีบทบาทเฉพาะบางส่วนและก็ไม่มีความจำเป็นในส่วนของบางส่วนเช่นเดียวกันซึ่งถ้าหากว่าในกรณีเช่นนี้เรามีเหตุจำเป็นเราต้องใช้แล้วเราก็กลัวกลัวว่ามันจะเป็นตัวตกค้างอันนี้เราก็มีเทคนิคได้ก็คือการใช้ธาตุโบรอนท่านแค่ใช้นิปหรือโบรอนเดียวเข้าไปเสริมกับการใช้น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนก็จะเก็บน้ำพลังงานเหล่านั้นลงไปใต้พื้นใบการใช้สารจับใบสารเสริมชีวภาพนะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ปัจจัยเหล่านี้สามารถที่จะจับเกาะจับติดแล้วก็เป็นประโยชน์ เราจะเห็นความต่างตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกในเทคนิค เพราะฉะนั้น ในกรณีตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดึงหรือต้องสนับสนุนกี่ครั้ง พี่น้องเกษตรกรครับผมตอบได้เลยว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จ ถ้าในกรณีกลุ่มผู้ที่ทำทุเรียนนอกฤดูอันนี้อาจจะต้องมีเหตุจำเป็นและมีเหตุผลเช่นเรื่องของการกระตุ้นใบอ่อนการชักนำให้ทุเรียนแตกใบอ่อนเพื่อเพิ่มปริมาณใบอ่อนเนี่ยมันก็จำเป็นเพื่อให้เป็นพื้นที่รับสาร เสร็จแล้วการไปกระตุกไปกระตุ้นเพื่อที่จะทำให้ทุเรียนออกดอก อันนั้นก็เป็นอีกขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เขาออกดอกแล้ว ก็เป็นประเด็นอีกครับ เหตุผลและความจำเป็นสำหรับกลุ่มผู้ที่ทำสารก็จะต้องไปเร่งไปกระตุกไปกระตุ้นไปชักนำให้ทุเรียนออกดอก โทษนะครับแตกใบอ่อน เพราะมันเป็นวิธีแก้ การที่ทุเรียนชักนำให้เขาแตกใบอ่อนได้หลังจากออกดอกเพียงพอแล้วก็จะไปแก้ปัญหาหรือไปป้องกันปัญหาอันพึงจะเกิดขึ้นเมื่อทุเรียนอายุหนึ่งเดือน ทุเรียนอายุหนึ่งเดือนแล้วแตกใบอ่อนผลกระทบรุนแรงมากก็คือทำให้ผลอ่อนร่วง แต่เหตุผลของตรงนี้เราสามารถที่จะแก้ไขหรือป้องกันได้ ซึ่งปัจจัยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ ในเทคนิคสำคัญก็คือแทนที่เราจะรอให้ทุเรียนแตกใบอ่อนนะเมื่อผลทุเรียนหนึ่งเดือน เรากลับมากระตุ้นซะ เพราะว่าเราทำทุเรียนเนี่ยเป็นทำการทำสารบังคับเขาจะต้องมีใบอายุครบสามเดือนพอดีพอสามเดือนเขาออกดอกออกดอกเสร็จเรารีบกระตุ้นใบอ่อน การกระตุ้นหรือการชักนำให้ทุเรียนแตกใบอ่อนหลังจากออกดอกในกลุ่มผู้ที่ทำสารจึงเป็นเหตุผลและเป็นความจำเป็น นี่คือสิ่งที่ผมต้องอธิบายให้กับท่านได้เข้าใจเพราะนั้นถ้าเป็นกลุ่มธรรมชาติล่ะไม่ได้มีความจำเป็นครับ ถามว่าทำไมล่ะคือถ้าทำได้ก็ดีแต่ไม่มีเหตุจำเป็นเพราะอะไรเราลองมานึกย้อนดู ทุเรียนทำสาร แตกใบอ่อนที่เดือนกรกฎาหรือเดือนสิงหาหรือเดือนกันยาก็ตาม อายุใบเขาครบสามเดือนนะครับแล้วเขาออกดอกในเดือนตุลาพฤศจิกา เขาย่อมแตกใบอ่อนได้ ย่อมแตกใบอ่อนได้ง่ายนะครับ แต่สำหรับกลุ่มทุเรียนธรรมชาติล่ะ ทุเรียนธรรมชาติแตกใบอ่อนในเดือนตุลา เดือนพฤศจิกาเดือนธันวา ออกดอกเสร็จอายุใบเขายังได้แค่หกสิบวัน หรือบางครั้งอาจจะเก้าสิบวัน เราจะไปกระตุ้นหรือไปชักนำให้แตกใบอ่อนได้ไหมได้ครับ ถ้าอายุใบเขาได้ แล้วแต่ถ้าในกรณีที่เป็นทุเรียนต้นสาว อายุใบแค่หกสิบวันแล้วไปเจออากาศที่หนาวเย็นแล้วเขาสามารถที่จะออกดอกได้ ถึงแม้ว่าเราจะไปกระตุกไปกระตุ้นไปชักนำเขาก็จะไม่ออกดอกเพราะอายุใบเขาไม่ได้ ดังนั้นจึงเป็นความต่างตรงนี้ที่พี่น้องเกษตรกรท่านต้องเข้าใจ ผมอยากจะให้ท่านเห็นภาพบางอย่างว่าอย่างทุเรียน ที่เป็นทุเรียนต้นใหญ่ ทุเรียนอายุต้นแก่ทรงพุ่มสูง อายุเขามีแค่สองใบ แล้วด้วยเหตุผลสำคัญคือถ้าในกรณีที่ ทุเรียนในรุ่นนี้เป็นใบรุ่นที่สองแล้วไปแตกใบอ่อนหลังออกดอก ถ้าทำได้จะดีมาก เอาแล้วจะทำได้อย่างไรล่ะ ก็เราลองนึกดูครับว่าถ้าในส่วนของทุเรียนรุ่นนี้เนี่ยเดือนสิงหาคมแตกใบอ่อนสิงหากันยาตุลาอายุใบเขาครบเดือนตุลาคมแล้วบังเอิญ ทุเรียนเหล่านี้เกิดไปกระทบกับสภาวะฝนทิ้งช่วงอากาศหนาวเย็นหรือไม่ต้องหนาวเย็นแต่ร้อนแห้งแล้งฝนทิ้งช่วงเกิดความเครียดเราใช้ปัจจัยถูกต้องกระตุกหรือกระตุ้นให้เขาออกดอก พอเขาออกดอกได้เสร็จ เป็นคำตอบเลยครับว่าทุกอย่างเอื้ออำนวยและความสมบูรณ์พร้อมอากาศพร้อม อายุใบพร้อม แค่เพียงท่านไปกระตุกไปกระตุ้นท่านเพิ่มปริมาณน้ำเพื่อให้ดอกออกก็สามารถที่จะไปเป็นส่วนทำให้ใบอ่อนเดินได้เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นว่าสูตรดึงใบอ่อน กระตุ้นใบอ่อน เราก็นำไปใช้ในช่วงนั้นได้เช่นเดียวกันสำหรับกรณีทุเรียนที่เป็นต้นใหญ่ต้นแก่ที่มีอายุใบพอดีแล้วออกดอกแล้ว นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งผมแยกออกมาให้เห็นชัดเจนนะครับเพื่อสนับสนุนคำตอบที่ว่าทั้งหมดมันไม่ใช่สูตรสำเร็จว่าจะต้องทำขั้นตอนที่นี้อันที่หนึ่งอันที่สองไม่ใช่ครับอยู่ที่สภาพของทุเรียนในสวนของเรากับแผนการผลิตและเหตุผลในการบริหารจัดการ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ท่านต้องเข้าใจต่อ การกระใช้ปัจจัยเหล่านี้ ถ้าหากว่าท่านแค่ไปดึงหรือไปกระตุกหรือไปกระตุ้นแต่ท่านไม่ได้บำรุงมันก็จะกลายเป็นเหตุผลว่าเมื่อใบอ่อนออกมาแล้ว ก็จะได้ปริมาณใบอ่อนที่มากแต่คุณภาพใบอ่อนจะไม่ดีพอ ฉะนั้นเหตุผลสำคัญที่เราต้องเข้าใจคือระบบการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเขามาจากระบบรากการใส่ปุ๋ยทางดินการให้อาหารทางดินการเสริมอาหารทางดินในกลุ่มของ ที เค ซอยต่างๆก็จะเป็นการปูรากฐานที่สำคัญ เขาจะใช้ระยะเวลาประมาณสิบวันถ้ากรณีเหล่านี้ก็จะเดินทางขึ้นไปสู่ใบใบก็จะผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงและก็ผลิตพลังงานภายในเวลายี่สิบวันดังนั้น หากเราต้องการที่จะทำให้ใบอ่อนชุดนี้เนี่ย สมบูรณ์ดีก็มีคำถามว่าปุ๋ยจริงๆเนี่ย ใส่ตอนไหน คือจริงๆนะครับ เราไม่ได้มีกำหนดหรอกครับ บางท่านก็บอกว่าต้องใส่ตอนแตกใบอ่อนบางท่านก็บอกว่าต้องใส่ตอนออกดอกต้องใส่ตอนนั้นตอนนี้ไม่ใช่ครับ เราต้องเข้าใจว่าการใส่ปุ๋ยทางดินหรือการเติมธาตุอาหารทางดินเนี่ยเป็นการเติมลงไปในดินส่วนพืชจะล้วงเอาไปกินในแต่ละทุกวันเนี่ยเป็นเรื่องของพืชกับประสิทธิภาพของรากของอากาศ เพราะฉะนั้นท่านจะใส่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า ถ้าสมมุติว่า พืชแสดงอาการใบร่วงแล้วแล้วเราค่อยใส่อันนั้นไม่ทันกินแล้วครับ ควรจะใส่ก่อนเช่นเรากำลังต้องการที่จะให้ทุเรียนแตกใบอ่อน ไม่ใช่รอให้แตกใบอ่อนแล้วใส่เราต้องใส่ก่อนแตกใบอ่อนเพื่อให้เขามีเวลาในการทำงาน อันนี้ก็คือทางดินคือต้องใส่ก่อนเพราะว่าระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยถ้าให้ปุ๋ยทางระบบท่อหรือทางอาหารทางท่อเนี่ยนะครับคือไปกับระบบน้ำเนี่ยแค่ สองสาม วันเขาก็ได้รับแล้วเพราะเขาไปกับน้ำแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องสิบวันสิบห้าวันยี่สิบวันจึงจะเป็นประโยชน์กับพืชในทางใบ ดังนั้นในช่วงตรงนี้จึงต้องให้ก่อนแตกใบอ่อน ส่วนกรณีที่แตกใบอ่อนมาแล้วเราก็ให้ทางใบ ให้เขาไปสัมผัสที่ใบแก่ให้สัมผัสที่ใบอ่อนเขาก็จะได้รับประโยชน์จากโดยตรงดังนั้นการให้ปัจจัยทางใบนั้นจึงเป็นส่วนที่จะไปรับพลังงานอย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพใบอ่อนรับปัจจัยได้ปัจจัยที่เราต้องเข้าใจต่อไปว่าถ้าในกรณีที่ใบยังเป็นยอดแดงใบยังไม่คลี่ ประสิทธิภาพของปัจจัยเหล่านั้นจะไม่ได้เข้าไปในตรงนั้นมากนักเพียงแต่ว่าตัวที่จะไปช่วยให้ใบนั้นแตกเร็วคลี่เร็วก็คือยูเรียสาหร่ายสังกะสีส่วนปุ๋ยทางใบอาหารเสริมทางใบก็จะอยู่ที่ใบแก่ที่เขาจะซึมซับเข้าไปทางผิวใบทำช่องว่างของใบเข้าทางปากใบ ดังนั้นอยู่ที่เราเป็นผู้เลือก เราจะใช้กระตุ้นเพื่อให้ใบอ่อนคลี่ก่อนแล้วเราใช้ปัจจัยบำรุงไปตามอันนั้นก็ถูกต้องหรือถ้าเราไม่สามารถดูแลบริหารจัดการได้ในครั้งเดียวเราก็ให้มันสักครั้งเดียวเลยก็ถูกต้องอีกแล้วแต่ความเหมาะสมในแต่ละส่วน ซึ่งลงนี้จึงได้อธิบายโดยละเอียดเพื่อให้คำตอบกับพี่น้องเกษตรกรที่ถามว่าหมอทุเรียนฉันจำเป็นที่จะต้องดึงใบอ่อนไหมจะต้องใช้ปัจจัยกระตุกใบอ่อนไหมหรือและฉันจะปล่อยให้มันไปเองและค่อยบำรุงต่อไปก็มีคำตอบในเช้าวันนี้ครับดูเวลาใกล้จะหมดนะครับคงต้องขอเวลาตรงนี้ให้กับผลิตภัณฑ์ในช่วงท้ายรายการกันอีกสักครู่หนึ่งก่อนครับประเด็นที่เราต้องเข้าใจนะครับว่าท้ายสุด การที่เราจะใช้ปัจจัยไปดำเนินการเนี่ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันก็ต้องมาจากรากฐานคือเอ่อสภาพต้นเป็นปัจจัยหลัก สภาพต้นพร้อม ความสมบูรณ์พร้อมคือเขามีเวลาซ่อมแซมตัวเองเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือดูจากอะไรล่ะดูจากความสดใสของใบเก่านี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับที่เป็นการที่เราจะไปสื่อภาษากับในส่วนของใบ ส่วนกรณีถ้าเป็นใบอ่อนที่แตกออกมาแล้ว และณเวลานี้เนี่ยสภาพใบเก่าสดใสขึ้นแล้วเคยแตกใบอ่อนออกมาใบอ่อนที่แตกออกมาแล้วก็เป็นใบที่มีความเขียวเข้มมีความสดใสอันนี้เขาก็พร้อมที่จะไปแตกใบอ่อนในรุ่นต่อไปคือในรุ่นที่สองคือณเวลานี้ ส่วนในขณะเดียวกันถ้าสภาพไม่พร้อมล่ะ เราจะพบเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างกรณีทุเรียนเนี่ย ใบเก่าถ่ายออกไปเยอะแล้ว แล้วตอนนี้เราเริ่มเห็นการแตกใบอ่อนของแขนง แขนงเกิดขึ้นตามกิ่งเป็นจำนวนมาก อันนี้เป็นต้นที่บอกให้รู้แล้วครับว่าเขาเริ่มหายจากการเจ็บป่วยแล้ว จากสภาพความทรุดโทรมแล้ว เราจะต้องไปดำเนินการตัดแต่งแขนงแล้วกระตุ้นใบอ่อนหรือไม่ ผมตอบได้เลยครับว่าไม่มีเหตุผลและมีความจำเป็นใดๆ นั่นคือความผิดพลาด เราจะไปชักนำให้แตกใบอ่อนไม่ได้ครับ แต่เราจะต้องไปดำเนินการบำรุงใบ ทำให้ใบเก่าที่เป็นแขนงทั้งหมดที่มีอยู่ณเวลานี้เนี่ยให้เขามีความสมบูรณ์ก็คือการบำรุงใบในเป็นแขนงก่อน และเมื่อไรก็ตามเมื่อใบที่เป็นแขนงเขาแก่แล้ว เขาก็จะมีความพร้อม เราจะเริ่มเห็นการแตกใบอ่อนในยอดนอกที่เป็นแขนงนอก เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นใบอ่อนที่แตกอยู่ในแขนงนอก จากต้นที่เจ็บป่วยหรือสภาพต้นไม่พร้อม เราก็จะใช้ปัจจัยเหล่านี้ไปเสริมบำรุง ทั้งบำรุงและการเพิ่มใบอ่อน บำรุงก็คือปุ๋ยสูตรเสมออาหารเสริมครบสูตร การไปกระตุ้นใบอ่อนก็มีสาหร่ายปุ๋ยไนโตรเจนสูงธาตุสังกะสีมีอทุตวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ